สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะวิดีโอคลิปนี้ตามคำขอนะคะ จะเป็นชุดเด็กน่ารักน่ารักถักง่ายๆนะคะ ถ้าใครถูกใจนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ครูด้วยนะ และอยากให้ถักประมาณไหนก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้นะคะสำหรับไหมที่ใช้ในการสาธิตกระโปรงตัวนี้นะคะ จะเป็นไหมซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบนะคะ เข็มก็จะเป็นเข็มเบอร์หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ ขึ้นไปนะคะ เป็น หนึ่งจุดห้า ก็ได้ แล้วแต่ถนัด เราจะมาเริ่มต้นด้วยการถักโซ่ เราจะถักโซ่ให้ได้รอบอกนะคะ ให้ได้รอบอก เราสามารถที่จะบวกเพิ่มไปได้ เพราะว่ามันเป็นชุดเด็กอะนะคะ เรา เราสามารถที่จะบวกบวกเผื่อโตเป็นชุดใหญ่ไปเลยก็ได้นะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่ ให้ได้ตามจำนวนรอบอกนะคะ ถักหลวมๆเข้าไว้ไม่เป็นไร เสื้อผ้าเด็กนี่จะต่างจากเสื้อผ้าผู้ใหญ่ก็ตรงที่ว่าเราสามารถที่จะถักตัวใหญ่ไว้ได้เลย ถักมานะคะ แล้วเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่ หลังจากที่เราถักได้ความยาวเป็นที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นต้นแถวใหม่ด้วยการใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ ขึ้นต้นด้วยโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอหนึ่งคอลงที่ลงตรงที่เราจับไว้เป็นสัญลักษณ์นี่นะอันนี้ลักษณะงานที่ได้นะคะ โซ่หนึ่งพอหนึ่งคอ นับไปหนึ่งช่องลงช่องที่สองโซ่หนึ่งนับไปหนึ่งช่องลงช่องที่สองโซ่หนึ่งนับไปหนึ่งช่องลงช่องที่สอง โซ่หนึ่งนับไปหนึ่งช่องลงช่องที่สอง เราจะถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆตลอดแถวนะคะ ลักษณะของงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ ถักมานะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่ ลักษณะของการจบแถวแล้วก็จะจบแถวปกตินะคะ คราวนี้เราจะขึ้นแถวใหม่แล้วก็โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า หันหลังกลับพอหนึ่งคอ ลงตรงนี้ลงตรงหลักมาเลยนะคะสำหรับลายนี้ โซ่หนึ่งพอหนึ่งคอลงหลักมันเลย โซ่หนึ่ง ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ เรามาดูลักษณะของงานนะคะเราก็จะถักแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึง อรอบอกเอ้จนถึงช่วงอกนะคะเราจะทำเป็นคอแหลมขึ้นมา ลักษณะของการทำเป็นคอแหลมขึ้นมาเราก็หารสองเลยนับจำนวนขาที่มีนะคะแล้วก็ถักแบ่งครึ่งมาเลย นะคะโดยการลดทีละช่อง อันนี้ครูทำให้ดูแล้วด้านหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวครูจะมาลดด้านนี้ให้ดู เราก็จะถักปกติจนมาถึง กึ่งกลางที่เราแบ่งไว้นะคะ อันนี้ของครูพอดีมันเป็นเลขคี่นะคะครูต้องต้อง ซ้ำมาตรงนี้อีกอันหนึ่ง ถ้าใครเป็นเลขเลขคู่มันก็จะจะแบ่งได้นะคะมันก็จะแบ่ง ลักษณะการแบ่งก็จะแบ่งอย่างนี้จะลงตัวแต่ถ้าเป็นเลขคี่มันจะต้องกลับมาซ้ำอีกอันหนึ่งตรงนี้นะคะซึ่งมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะ นะคะ เราก็จะเป็นอย่างนี้ คราวนี้เราจะลดนะคะเราจะลดมันเป็นแหลมๆอย่างนี้ เราก็โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหันหลังกลับ แทนที่เราจะลงตรงนี้นะคะเราจะไม่ลงเราจะพอหนึ่งคอข้ามไปหนึ่ง ข้ามไปหนึ่งหลักมาลงตรงนี้ ลักษณะของการลดคอแหลมก็จะเป็นแบบนี้ ถักมานะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวตรงนี้แล้วเราจะขึ้นแถวใหม่ตรงนี้ เราก็จะจบแถวด้านข้าง ขึ้นแถวใหม่แล้วก็โซ่ห้าเหมือนเดิม เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวที่เป็นช่วงคอแหลมนะคะ เราจะเจอกันตอนนั้นนะ ครูจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เราถักมาถึงตรงช่วงคอที่เป็นคอแหลมแล้วนะคะ เราก็จะโซ่หนึ่งแล้วก็ หลักนี้นะคะ เห็นไหมหลักนี้เรายังลงอยู่นะ เราจะจบที่หลักนี้ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หันหลังกลับ หลักนี้เราจะไม่ลง เราจะข้ามมาลงหลักนี้เลย ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะไล่คอแหลมไปเรื่อยๆ เราก็จะถักไล่จนเป็นที่ถูกใจนะคะ ว่าเราอยากจะได้คอแหลมแค่ไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันนะ อันนี้ชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับชิ้นหน้าที่เราถักสำเร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ อันนี้คือชิ้นหน้า นะ ทีนี้เรามาดูชิ้นหลัง อันนี้ชิ้นหลังสำหรับชุดนี้นะคะ ชิ้นหลังเราจะถักแบบนี้ แล้วเราก็จะทำช่วงไหล่ขึ้นมา การทำช่วงไหล่ขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องนับก่อนว่าตรงเนี้ย นะคะ ตรงเนี้ย ตรงนี้ของชิ้นหน้าเราใช้ทั้งหมดกี่หลัก เราก็จะมาเพิ่มชิ้นหลังตรงนี้ขึ้นมาให้เท่ากับชิ้นหน้าจำนวนหลักให้เท่ากัน เพื่อที่เราจะมาเชื่อมกันแบบนี้ นะคะ เพื่อที่เราจะมาเชื่อมกันแบบนี้ อันนี้เราก็นับมาเลย อันนี้ครูทำให้ดูแล้วข้างหนึ่ง เราก็นับมาเลยว่าไอ้ตัวเนี้ย จำนวนหลักเหลือเท่าไหร่ เราก็ถักขึ้นมาตรงๆนะคะ เราถักขึ้นมาตรงๆเลย คราวนี้เรามาดูลักษณะการที่เราจะถักเชื่อมขึ้นมาตรงๆถักต่อไหลขึ้นมาตรงๆแบบนี้นะคะครูได้บอกแล้วว่าให้เรานับตรงด้านด้านหน้าเป็นหลักว่าเท่าไหร่นะเราก็จะถักขึ้นมา อันนี้เราก็จะต่อถักปกติขึ้นมานะคะทีนี้เราจะทำให้มันเป็นตรงๆเราก็ โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหันหลังกลับพอหนึ่งคอลงนี้ แล้วก็ถักปกติไป เห็นไหมคะมันก็จะตรงๆขึ้นมาแบบนี้ พอเราถักมาถึงสุดแถวแล้วนะคะเราก็โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า หันหลังกลับ นะคะพอหนึ่งคอลงนี้ ลักษณะของงานมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะมันก็จะเป็นตรงๆขึ้นไปอย่างนี้ เราถักวนมาจนได้ตามจำนวนที่ต้องการนะคะได้ตามความยาวที่ต้องการแล้วเราจะมาเจอกัน